ค่ะวันนี้เราจะมา สาธิตวิธีการถักชิ้นงานโดยใช้ Magic Knit Frame กันนะคะ ก็คือมี อุปกรณ์ก็คือจะมี Magic Knit Frame นะคะ แล้วก็ไม้ถัก นะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ ไหมพันฐานชิ้นงานนะคะ แล้วก็ ไหมที่จะใช้ถักชิ้นงานนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็คือจะต้องประกอบตัว Magic Knit Frame ก่อนนะคะ โดยการประกอบอย่างนี้ค่ะ ก็คือ อนำ Magic Knit Frame นะคะ ที่เราต้องการ สมมุติว่าวันนี้เราจะทำชิ้นงานแค่ มีความกว้างสามแผ่นนะคะ ก็ประกอบลงโดยการ ต่อเสียบจากข้างบนลงไปข้างล่างนะคะ อย่างนี้นะคะ นำอีกแผ่นหนึ่งใส่นะคะ และหมุนย้อนกลับมาเป็นวงกลม และเสียบลงไปจากข้างบนนะคะ ก็จะได้เป็นวงกลม อย่างนี้นะคะ